สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารกันนะคะ วันนี้เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการหารและการเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร จะเป็นอย่างไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นลูกอมไหมคะ เออ ลูกอมเนี่ยทั้งหมดนี้มีทั้งหมดกี่เม็ดคะ ช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ลูกอมมีทั้งหมดสิบสองเม็ดใช่ไหมคะ ลองมาดูโจทย์กัน ลูกอม สิบสอง เม็ด แบ่งให้เพื่อนคนละ สาม เม็ด เรามาลองแบ่งให้เพื่อนเหมือนตามที่โจทย์บอกกัน เพื่อนคนที่หนึ่ง แบ่งลูกอมให้เม็ดที่หนึ่ง เม็ดที่สอง เม็ดที่สาม ให้เพื่อน สาม เม็ด ยังเหลือลูกอมอีก งั้นก็แบ่งให้อีกหนึ่งคน แบ่งลูกอมให้เพื่อนคนที่สองอีก สาม เม็ด สาม ยังเหลือลูกอมไหมคะ เออ ยังเหลือลูกอมอยู่เลย ดังนั้นก็แบ่งให้เพื่อนอีกหนึ่งคน เพื่อนคนที่สามอีก สาม เม็ด ลูกอมที่เรามีทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องแบ่งให้เพื่อนคนละสามเม็ดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องแบ่งให้จนหมด ตอนนี้ลูกอมหมดหรือยัง เออ ยังไม่หมดเลย ดังนั้นเราต้องแบ่งให้เพื่อนอีก หนึ่งคน หนึ่ง สอง สาม เม็ด ตอนนี้ลูกอมเหลือไหมคะ ไม่เหลือแล้ว แบ่งให้เพื่อนอีกได้ไหม เออ แบ่งไม่ได้แล้ว ดังนั้น ลูกอม สิบสอง เม็ด แบ่งให้เพื่อนคนละ สาม เม็ด ได้กี่คนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งให้เพื่อนได้สี่คน เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ ประโยคสัญลักษณ์การหาร สิบสอง หาร สาม เท่ากับ สี่ สิบสอง หารด้วย สาม เท่ากับ สี่ อ่านว่า สิบสอง หารด้วย สาม เท่ากับ สี่ ทีนี้มาดูสัญลักษณ์ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ สัญลักษณ์ตรงนี้เรียกว่าเครื่องหมายหาร หรือสัญลักษณ์การหารนั่นเอง เอาแล้ว สิบสอง ตัวนี้ล่ะ อ่ะ สิบสอง ตัวนี้ เอามาจากไหน เออ สิบสอง ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวตั้ง เอามาจากลูกอม สิบสอง เม็ดนั่นเอง เอามาจากลูกอม สิบสอง เม็ด หรือเอามาจากจำนวนสิ่งของทั้งหมดที่เรามี แล้ว สาม ตัวนี้ล่ะ เอามาจากไหน สาม ก็เอามาจากที่เราแบ่งลูกอมให้เพื่อน เรียกว่าตัวหาร อ่า สาม ตัวนี้เป็นตัวหาร เท่ากับ สี่ สี่ เรียกว่าผลหาร หรือผลลัพธ์ของการหารเมื่อกี้นั่นเอง พอเข้าใจกันไหมคะ เรามาลองทำตัวอย่างกันดู สักหนึ่งตัวอย่าง ลองทำตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะ เอ้า นักเรียนเห็นอะไรเอ่ย คัพเค้ก โจทย์เขาบอกว่าคัพเค้ก ช่องว่าง ชิ้น แบ่งให้เพื่อน คนละ ช่องว่าง ชิ้น ได้ ช่องว่างคน อ่า นักเรียนลองมาเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องกันดีกว่า คัพเค้กมีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย หนึ่ง ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คัพเค้กมีแปดชิ้น เราก็เอามาเติมลงในช่องว่างแรก คัพเค้ก แปด ชิ้น แบ่งให้เพื่อนคนละ คนละกี่ชิ้นคะ ในภาพเนี่ยเขาเป็นภาพลางๆมาสองชิ้นใช่ไหม อ่ะ ลองมาแบ่งดูว่ามันแบ่งได้กี่ชิ้นกันแน่ เพื่อนคนที่หนึ่ง สองชิ้น คนที่สองอีก สองชิ้น คนที่สามอีก สองชิ้น คนที่สี่อีก สองชิ้น เหลือคัพเค้กอีกไหมคะ อ่ะ ไม่เหลือแล้ว แสดงว่าแบ่งให้เพื่อนได้คนละ สองชิ้น ได้กี่คนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ถูกต้อง ได้สี่คน ประโยคสัญลักษณ์การหารเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ ดังนี้ อันแรก ช่องว่างแรก ตัวเลขอะไรคะ เออ เก่งมากเลยเลขแปด แปดเอามาจากไหน ก็เอามาจากคัพเค้กแปดชิ้นตรงโจทย์นั่นเอง คัพเค้กทั้งหมดที่เรามีแปดชิ้น หารด้วย สอง สองเอามาจากตรงไหนคะ อ่ะ ก็เอามาจากแบ่งให้เพื่อนคนละสองชิ้นนั่นเอง เท่ากับ เก่งมากเลยค่ะ เท่ากับสี่ เออ ก็สี่ก็คือแบ่งได้กี่คน ได้สี่คน ดังนั้นเรามาอ่านประโยคสัญลักษณ์การหารพร้อมๆกันนะคะ อ่านว่ายังไง อ่านว่า แปด หารด้วยสอง เท่ากับสี่ เออ ถูกต้อง เรามาย้ำกันอีกรอบนึง สัญลักษณ์นี้เรียกว่าเครื่องหมายหาร อะไรเป็นตัวตั้งเอ่ย แปด เป็นตัวตั้ง อ่ะ เลขอะไรเป็นตัวหารคะ เลข สอง และผลลัพธ์เท่ากับ สี่ หรือเรียกว่าเป็นผลหารนั่นเอง อ่ะ ดังนั้นเรามาสรุปว่าวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ก็คือการหารใช่ไหมคะ การหารเนี่ยคือการแบ่งกลุ่ม หรือการจัดกลุ่มของจำนวนสิ่งของต่างๆที่เรามี แบ่งให้กลุ่มละเท่าๆกัน เออ แบ่งให้กลุ่มละเท่าๆกันนะ อย่างเมื่อกี้แบ่งให้เพื่อนคนละสามชิ้นใช่ไหมคะ เออ สามเม็ด แบ่งลูกอมคนละสามเม็ด คัพเค้กแบ่งให้คนละสองเม็ด ดังนั้นก็ต้องได้สองเม็ดสองชิ้นเท่าๆกัน เออ ต้องได้เท่าๆกันนะ แบ่งต้องเท่าๆกันด้วย หรือเรียกอีกอย่างว่าการลบออกจำนวนครั้งละเท่าๆกันจนกว่าจะหมดนั่นเอง ก่อนจบคลิปนี้นะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันบ่อยๆนะคะ จะได้เข้าใจการเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ